สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับไกลๆนะครับ พี่ป้าน้าอานะครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ <coughs> ผมก็จะมาปล่อยปลานะครับ นะครับปลาที่ผมถูกรอบของผมนะครับ แต่ผมจะไม่ปล่อยปลาดุกนะครับ ผมจะเลือกปล่อยปลาช่อนนี่นะครับเป็นปลาช่อนนะครับนี่ครับปลาช่อน นี่ครับ ปลาช่อนผมจะปล่อยปลาช่อนครับนี่ครับ ปล่อยนะครับ แล้วก็ปลากระดีนะครับ ปล่อยถามผมว่าปล่อยทำไมนะครับ ปล่อยไว้ให้ปลาช่อนกินนะครับ เพราะว่าปลากระดีนี่แพร่พันธุ์เร็วมากเลยครับ นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะปล่อยนะครับ ถ้าได้ปลาตัวเล็กๆผมจะปล่อยหมดนะครับ ปลากระดีนะครับแล้วก็ปลา หมอนะครับปลาหมอนานะครับนี่ครับปลาหมอนาแพร่พันธุ์เร็วมากเลยครับ นี่ครับผมก็จะปล่อย เห็นไหมครับ ก็ปล่อยให้ ปลาเยอะอันนี้ ว่าจะไว้ทุบ นะครับ ไว้ทุบ ให้ปลากินนะครับ เมื่อคืนนี้ผมทุบทิ้งไว้ตรงนี้ครับ ไม่เหลือเลยครับนี่กินหมดนะครับ เพราะว่า ผมปล่อยทุกวันนะครับปลาผม มันยิ่งเยอะไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ ตอนเช้า ปลาจะขึ้นนะครับ กอกล้วยกอนี่ครับกล้วยเน่าแล้วก็บัว ผมฟูอีกแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับเห็นไหมครับ ซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ มีอยู่ทั้งหมด2กอนะครับนี่ครับ เพราะว่าปลากิน นี่ครับ ปลากินแล้วก็ยังเหลืออีก <coughs> 2ตัวปลาดุกกับปลาช่อนตัวนี้เพราะว่าจะมาประกอบอาหารนะครับเพราะว่าผมได้ทุกวัน นี่ครับเอาไว้เป็นตัวใหญ่ๆครับเท่าแขนนี่ครับตัวปลาช่อน เดี๋ยวผมค่อยจับ เอา ไม่กินก็ขายนะครับ นะครับ นี่ครับปลาเยอะมากเลยครับ เพราะว่าผมปล่อยทุกวันนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับ ในผมขังไว้ในกะละมัง นี่ครับ <coughs> ตัวนี้ผมก็จะมาประกอบอาหารนะครับนี่ครับ ผมก็จะต้มยำแกงครับ นี่ครับ นี่ครับ แกงครับ ผมกำลังทำ อาหารปลาอีกกองหนึ่งนะครับนี่ครับผมจะทำตรงนี้อีกกองหนึ่งนะครับนี่ครับ ผมเพิ่งคนมา วันละเล็กวันละน้อยครับให้มันหลายๆกองครับตรงนี้กองหนึ่ง นี่ครับนี่ครับ อันนี้สองกองครับอันนี้กอง เพราะว่าปลามันชอบมาตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยทำกองไว้นะครับ ผมเคยเลี้ยงนะครับ นี่ครับ เลี้ยงอีกบ่อหนึ่งบ่อตรงนี้ครับนี่ครับ เลี้ยงปลาดุกขายนะครับ โหเลี้ยงขายผมก็ทำแบบนี้นะครับฟัง เอา กล้วยเน่าใส่โตไวครับ ใส่เรื่อยๆครับไม่ไปกินเรื่อยๆเพราะว่า <coughs> ผมไม่ได้ซื้อหัวอาหารนะครับ นี่ครับประหยัดต้นทุน แล้วก็ ผมปล่อยหอยขมลงนะครับเยอะมากนี่ครับในนี้ ผมจะเก็บหอยเชอรี่ออกครับทุบให้ปลากิน จะให้เหลือแต่หอยขมนะครับเพราะว่าหอยเชอรี่นี่ ไม่จำเป็นต้องปล่อยในนี้ก็ได้ครับหาเอาแหล่งน้ำตามธรรมชาติเยอะแยะครับตาม ทุ่งนาตามคลองตามห้วยครับ ตามไร่นาก็มีนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นหอยเชอรี่ แพร่พันธุ์เร็วมากเลยนะครับ ผมจะให้เหลือไว้แต่หอยขมนะครับเพราะว่าหอยขมนี่เลี้ยงเยอะ มีราคาแพงนะครับขายให้ใครเขาก็ซื้อนะครับหอยขม นะครับ ปล่อยทิ้งไว้นี่นะครับ เคยเลี้ยงใส่นี่ครับ เลี้ยงยากครับทำยาก <coughs> โตช้านะครับ ก็ทิ้งลงสระเลย ง่ายๆครับ โตไวทิ้งลงสระ นี่ครับ ปลาซิวเยอะมากครับเอามาปล่อยนะครับ <coughs> นี่ครับยังไม่ถึงปี นี่ครับพี่น้องคนไหนสนใจ อยาก เลี้ยงก็ นี่ครับทำแบบผมก็ได้ครับนี่ครับ หอยขมเยอะมากนะครับนี่ครับ นี่ครับ หอยขมก็ได้กินด้วยนะครับหอยขมก็ไปเกาะตามลำกล้วยนะครับกล้วยเน่า มันก็จะไปกินนะครับ นี่ครับเพราะว่าต้นกล้วยนี่มันย่อยสลายไวนะครับถ้าแช่น้ำนะครับ นี่ครับ นี่ปลากระดีครับปลากระดีเยอะมากเลย ครับให้มันแพร่พันธุ์ครับ ลูกปลาช่อนก็เยอะนะครับ นี่ครับมีทุกที่นะครับ ลูกปลาช่อนของผมนี่ครับ เห็นไหมครับตัวเล็กๆเยอะมากเลยซูมให้พี่น้องดู นี่ครับ ลูกปลาช่อน นี่ครับ มีทุกที่ครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนขอบคุณมากนะครับที่รับชมวิดีโอของผม ครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ